ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราจากสยามศิลาดลนะคะ ขอต้อนรับคุณเพ็ญพรรณ วังวิวัฒน์ค่ะ และคุณอนุสิทธิ์มานิตยกุลนะคะ จากสยามศิลาดลด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้าแดงแล้วก็พี่ปอนนะครับ
พี่ป้อน
ครับ
ผมครับ
น้าจูงหลานมาออกรายการค่ะวัน
นะจุง
เนี่ยเยี่ยมเลยเราอยากเห็นแบบนี้
นี้
แบบนี้แหละนะคะนี่แหละไม่ใช่ว่าเกษียณมีดีอุ้ยตายแล้วจะต้องเป็นวัยเกษียณอย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง
<laughs> สุดยอด มากันทั้งครอบครัวเลยก็ได้นะครับผม
จูงมือกันมาแบบนี้แหละนะคะน้าแดง
อย่างเงี้ยน่ารักดีครับผม
ค่ะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงสยามศิลาดลนะคะชาวเชียงใหม่เนี่ยโอ้โหต้องรู้จักกันทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ท่านอื่นๆในประเทศไทยหลายๆคนน่าจะต้องรู้จักแล้วก็นอกจากประเทศไทย นอกประเทศเนี่ยชื่อเสียงสยามศิลาดลก็ไปไกลด้วยนะคะโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาถามน้าแดงกันดีกว่าว่ากว่าจะมาเป็นสยามศิลาดลทุกวันนี้ค่ะน้าแดงค่ะมันมีจุดเริ่มต้นการเดินทางอย่างไรบ้างคะ
ค่ะแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณรายการมีดีก่อนนะคะที่
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ให้น้าหลานคู่นี้ได้มีโอกาส
โอ้ยินดีอย่างยิ่ง
มาแชร์นะ
ยินดีเลยค่ะน้า
เป็นเกียรติครับ
คะมาแชร์
แดง
เป็นเกียรติครับผม
ค่ะค่ะ ก็ถ้าพูดถึงสยามศิลาดลเนี่ยมันก็ 40 ปีแล้วนะคะ
อืมครับ
เราก็เริ่มจาก เล็กๆโรงงานเล็กๆตัวนายเองเนี่ยเรียนเกษตรเพราะฉะนั้นมันก็เป็นลักษณะปั้นดินเป็นดาว คือไม่รู้เรื่องเซรามิกเลยแต่ในเมื่อเข้ามาทำนะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ
คะต้องทำเราก็เรียนรู้ ยังจำได้ว่าออเดอร์แรกเราเผาเตากันจนถึง 3-4 ทุ่ม
โอ
นะคะ
อืม้
แล้วสมัยนั้นนะสันกำแพงนี่ก็ถนนเนี่ยไม่มีไฟเลยนะกลับบ้านเราก็เอาไฟหน้ารถเราเนี่ยส่องคนงานกลับบ้านอันนี้คือเป็นอดีตที่ผ่านมานะคะค่ะเราก็ทำมาจนได้ถึงวันนี้มันก็
อ๋อ ฮะ ฮะ ครับครับ
40 ปีแล้วนะคะค่ะ
ครับ ฮะแล้วก็ผ่านมาเรื่อยๆนะครับมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับที่เกิดขึ้น
ผ่านมาค่ะ โอ้ยมันมีแน่นอนนะคะมันก็อุปสรรคมันก็ถ้าเรามีความตั้งมั่นนะคะ
<laughs>
ค่ะ
อุปสรรคเหล่านั้นน่ะมันก็ผ่านพ้นไปได้ก็เหมือนปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างก็มีอุปสรรคโควิดก็มีอุปสรรค
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราตั้งมั่นนะคะเราพยายามหา โอกาสหรือหาช่องทางที่มันให้ผลดีกับเราอย่างไงก็อยากจะขอยกตัวอย่างเล็กๆว่า
อืม ครับ
ไอ้โควิดเนี่ยมันให้ผลดีกับเราไงเรา
ค่ะ
ครับ
หยุดตัวเองถูกไหมคะเรามาพิจารณาตัวเองใช่มา
มานั่งดู ลด
ใช่
นั่ง
ต้นทุนยังไงดูพนักงานยังไง
ต้นทุนอย่างไงคุมพนักงานอย่างไงดินที่เราเหลือทิ้งเอาไว้ไม่เคยล้างก็กลับมารีไซเคิลอันนี้มัน
ครับ
อ๋อ
คือสิ่งที่สอนให้เรา
ค่ะ
จากอุปสรรคที่เรามีค่ะ
ครับ ครับ
จากอุปสรรคที่เรามีมันก็ทำให้เรา
แก้ปัญหา
ใช
เออ
นะฮะแล้
่
ใช่
วก็ต้องดูว่าจะต้องวางแผนยังไง
อา
เออ
จะทำยังไงให้อยู่รอด
ค่ะ
บางทีเราก็ต้องคุยกับลูกค้านะฮะว่าเธอพอจะมีออเดอร์บ้างไหม
ครับ
ช่วยเราได้ไหมปรับแบบ
อืม
ปรับต้นทุนแล้วก็ให้มันพอขายได้ให้เขาอยู่ได้ให้เราอยู่ได้แล้วก็ขายตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็ยังขายได้นะฮะเขาก็ขาย
อืม
อืม
ออนไลน์เหมือนกัน
เขาขาย
อ๋อก็
ค่ะ
ออนไลน์
ฮะ
คือรับจากของเราไป
ค่ะ ค่ะใช่
ใช่
แล้วก็เขาเอาไปขายออนไลน์
ค่ะขาย
ขายในนามของ
อ๋อ
ออนไลน์
สยามศิลาดลเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็ยังมีออเดอร์มาตลอดถึงแม้ช่วง
ครับ
ค่ะ
โควิด
เราติดแบรนด์ของเรา
อ
ฮะ
ค่ะแต่ก็
อืม
ก็ยัง
า
เดียนก็ประหลาดใจนะปอนเนาะเขาส่งออเดอร์มาตามกำหนดที่เขาเค
ขายอยู่
อืม
เคยมี
อืม
ยมีให้เราค่ะ
อา
เราก็ถามว่าทำไงเขาบอกเขาก็ขายออนไลน์
เออเหมือนไม่ได้รับผลกระทบเลยนะ
เออ
ไม่ได้รับผลกระทบ
โอ้โ
เพราะว่า
เวลา
ฮ
เปลี่ยนมาเป็นออนไลน์อ๋อ
ค่ะ เขาเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์
ค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้เราคิดว่าเอ๊ะทำไม เราจะติดว่าเอ๊ะสยามศิลาดลมันขายหนักมันไม่ใช่แฟชั่นแต่พอมาคิดถึงลูกค้าเจ้านี้ทำไมเขาขายได้
อา
นั่นน่ะสิ
เราก็ต้องปรับตัวเราเยอะนะเพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราจะเน้นหนักในการที่ขายนักท่องเที่ยวขายหน้าร้านขาย
ครับ ครับ อืม
อืม
โรงแรม
อืม
ซึ่งพวกนี้กระทบหมดเลยหน้าร้านเราก็จะเงียบมากนะฮะทีนี้เราก็ต้องมานั่งดูว่า
อืม ค่ะ
เราลดต้นทุนของเรายังไงเราดูแลพนักงานยังไงรัฐช่วยอะไรกับเราได้บ้าง
ครับ
เราก็ต้อง ดูแลตรงนั้นจัดการแล้วก็คุณน้าใช้คำว่าประคอ
อืม
งบริษัทยังไงให้มันอยู่ไ
นะครับ
ค่ะ
ด้ยาวที่สุดเพราะแกสอนผมเสมอว่า มันไม่มีอะไรที่มันจะขึ้นไปจนถึงที่สุดแล้วก็ลงไปจนถึงที่สุด
อา
ตอนนี้เราก็รอว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้นเราก็ต้องประคอง
มันจะขึ้น
<laughs>
นะครับ
<laughs> ความหวัง <laughs> เป็นความหวัง
เร็วๆนี้ไหมครับหวังว่านะครับผม
เราก็ผ่านมาทุกยุคแล้วนะฮะไม่ว่า
เนาะหวังว่า
อา
จะ IMF เงิน
ค่ะ
<laughs>
บาทแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมฮะเราก็มาจน
เอออา
อ่า
อื
โควิดนะ
ม
อาเพราะเป็น
ฮะแล้วก็ค่าแรงปรับเราก็ผ่านมาหมดแล้ว
ค่ะ
ก็ผ่านมาหมด
เป็นธุรกิจที่อยู่มานานมากแล้วก็
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยู่ยั้งยืนยงมากนะครับ
ก็ต้องให้เรานะคะเป็นหลักของธุรกิจเราต้องให้กำลังใจ
ครับ ครับ
กับผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเราไม่ว่าจะเป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นคนงาน
ครับ
เขาก็ท้อถอยแต่เรานะคะเราแอบเป็นห่วงในใจลึกๆ
อืม
คนนี้บอกท้อไม่ได้
แต่ ท้อไม่ได้
อื
อา
เราต้องเป็นหลักให้เขานะคะ
ม
ครับ
ก็บอกเขาว่าเออ มีอะไรที่เราทำได้ทำเราปรับปรุงอะไรได้ก็ปรับปรุงตอนนี้ก็ส่งฝ่ายขายฝ่ายการตลาดมาให้ปอน <laughs> ก็ให้ปอนอบรมเพราะว่ารุ่นนี้รุ่นไม่ใช่
อา ค่ะ
รุ่นนี้จะเป็น
รุ่น
อื
backup ให้ประสบการณ์ให้กำลังใจเขาไม่เคยบ่น
ม รุ่นเขาเรียกว่ารุ่น
เกษียณแต่ตัวเลขแต่ไม่เกษียณการทำงาน
นี่
โอ้สุดยอด <laughs> ดีเลยหวังว่า
ไม่ได้แล้วคำเนี้ยจะต้องจดเลยนะคะ
อาหวังว่าในอนาคตผมจะเป็นอย่างงี้นะครับผม
น้าแดงคะแอบถามนิดนึงว่าสยามศิลาดลเนี่ยจริงๆอ่ะเราได้
ครับ
GI ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
GI นี่ GI นี่เป็นอะไรยังไงครับผม
GI ยังไงอ่ะเดี๋ยวให้เล่า
GI
ปอน
ดีกว่า
ปอนมอส
ก็ GI ก็ย่อมาจาก Geographical Identity นะฮะ
Identity ฮะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตัวนี้แปลภาษาไทยก็คือ
สิ่งบ่งชี้ทาง
สิ่งบ่งชี้ผลิตภัณฑ์นะครับเรา
อืม
ภูมิศาสตร์ฮะ
เนื่องจากว่าเราใช้ดินจากเชียงใหม่นะฮะซึ่งเป็นดินดำที่มีแร่เหล็กนะฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็ใช้ขบวนการผลิตแบบดั้งเดิม
นั่ง
ครับ
ที่ สืบทอดกันมาของล้านนาทำที่สันกำแพงแล้วก็โดยคนสันกำแพงทำแบบนี้มา 40 กว่าปีแล้วนะฮะนี่ก็เราก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเรา
ครับ
ซึ่งก็ทำให้เราได้ GI แล้วก็ต้องต่อ GI ทุกๆ 2 ปีเพื่อให้ได้มาตรฐานนะฮะซึ่งตรงนี้
อืม ครับ
บางท่านอาจจะไม่ค่อยได้ทราบหรือไม่ได้ให้ความสนใจแต่ว่าก็จะมีหน่วยงานของรัฐที่เขาก็จะมาตรวจสอบแล้วก็ควบคุมดูแลให้เราเป็นไปตามมาตรฐานของ
ครับ ครับ
GI
อืมซึ่ง
หลังจากนั้นฮะ
อืม
ดีมากๆเลยเนาะครับผมครับ
เราก็ต้องเข้ามาช่วย ควบคุมทุกขั้นตอนในการผลิตนะฮะแล้วก็คนงานผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วก็ทำให้เรามีโอกาสได้รางวัลจาก World Craft ด้วย
อ๋อ
โอ
นะครับ
โอเค
้ย
เราได้3หนแล้วเนาะ
ได้มา 3
ครับ
ปอนเนาะ
หนนะฮะ
โอ้โฮสุดยอดครับ
ได้ World Craft ค่ะ
เป็นของยูเนสโกนะครับ
ค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย
ค่ะ
โอ้
ยูเนสโกนะครับก็เราออกแบบผลิตภัณฑ์ ที่ โดยใช้เทคนิคของศิลาดลแต่ใช้แบบที่มีแรงบันดาลใจจากตะกร้าสานนะฮะหรือว่าจาก
ครับ
ผ้าชาวเขา
เสื้อชาวเขาอะไร
ใช่อย่างเงี้ย
อืม
พวกนี้ค่ะ
ฮะเราก็ต้องคอยที่จะ
อืมๆ
ขนขวาย
ค่ะ
มีกิจกรรมอะไรเราก็จะต้องเข้าไปร่วมนะฮะอันนี้คุณน้าสอนผมเสมอ
อืม เอ อๆ ครับ
นะฮะหน่วยงานของรัฐมีเยอะแยะมากมายที่พร้อมจะช่วยโดยทั้งมหาลัยคุณน้าอยากขอบคุณมหาลัย
ครับ
ค่ะอยากมาหาความรู้เลย
ด้วย
นะคะ คณะ
วิทยาศาสตร์
แผนกวิทยาศาสตร์ของอาจารย์เกษริน
อ๋อโอเค
ค่ะ
อาจารย์
ทางอุตสาหกรรมเกษ
ชาอุตสาหกรรมค่ะ
อุตสาห เคมีอุตสาหกรรมนะของคณะ
ค่ะอาจารย์ว
ช่วย
วิทยาศาสตร์
รพงศ์
เยอะฮะ
เข้ามาช่วยเดียนคือศิลาดลเนี่ยมันหนัก
ครับผม
ค่ะ
อุตส่าห์มาช่วยทำดินเบา
อา
นะคะให้เรามีแนวทางคิดอะไรพวกนี้เพราะนั้นไอ้การที่เราบอกเราไม่รู้เนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ไม่ว่า
อืม
ครับ
จะทำอะไร
มช.นี่แหละครับช่วย
ค่า
อ๋อ
เยอะครับ
มช.หน่วยงานในเนี้ยช่วยเดียนมาก
<laughs> โอเค
ค่ะ
เวลามีการสัมมนาอบรมเดียนจะรู้สึกจะเป็นคนแก่ที่สุดที่เข้าไปสัมมนา
อา
อุ๊ย
<laughs> เข้ามาอบรม
เรียกว่าเป็นผู้มีประสบการณ์มากที่สุด
อื
<laughs> ค่ะ
มยังไม่แก่
<laughs> ครับ
ค่ะวันนั้นอยากจะเชิญชวนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ท่านที่เกษียณเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองจะต้องจบ
ค่ะ อืม
กิจกรรมมันไม่ใช่
อืม
อืม
ชีวิตเรายังอยู่อีกนะเดี๋ยวนี้คนอายุยืน
ค่ะ
แล้วเราต้อง
ใช่
ใช
อยู่อีก 20-30 ปีเนี่ยถ้าเราไม่คิดทำอะไรเราจะเหงา
่
อ
อ
เราจะเฉา
า
ืมใช
ใช่
ใช่ไหมคะมันนั้น่ถึงขอบคุณรายการอันนี้
ค่ะ
ครับ
นะคะที่ทำให้ผู้เกษียณเนี่ยจุดประกาย
ค่ะ
นะคะ
ใช่ เราก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับผม
ใช่ค่ะอย่างงี้
ทีนี้จะว่าไปแล้วก็เหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนของบริษัทอย่างหนึ่งด้วยก็คือ
ใช่ ค่ะ
มีการเพิ่มมูลค่าของบริษัทโดยการได้มาตรฐานระดับโลกด้วยพร้อมทั้งได้รางวัลต่างๆอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำหรับผู้ที่กำลังทำประกอบการธุรกิจของตัวเองอยู่ว่าพยายามให้ได้รางวัลด้วยให้ได้มาตรฐานด้วยนะครับก็จะได้ยกระดับคุณค่าของผลิตภัณฑ์ของท่านต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้ค่ะเราเห็นกันมาอุ๊ยเป็นน้าหลานตายแล้วน้าแดงพี่ปอนค่ะอย่างเงี้ยการทำงานร่วมกันของสองเจน มีอุปสรรคหรือว่ามีการจัดการการทำงานตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อา
เราสนุกนะปอนเนาะเราทำงานกันด้วยความสนุกให้เขาเล่าดีกว่าเพราะว่าถ้าน้าเล่านะจะเหมือนเข้าข้างตัวเอง
เออ อา น่าจะสนุกอยู่คนเดียว
ต้องให้เขาต้องให้เขา
นะสนุกต้องถามพี่ปอนด้วย
ก็ จริงๆแล้วนะฮะด้วย
ครับ
พื้นฐานตอนที่เรียนจบมาหรือว่า
ค่ะ
ช่วงที่ทำงานผมก็ทำงานกับเอกชนนะฮะไม่ได้ทำกับคุณน้า
อืม
ตรงนั้นก็จะเป็นในฝั่งของด้านอเมริกานะฮะเราก็ถูกสอนมาว่าเราจะต้องมีความ
ครับ
มั่นใจกล้าพูดกล้าแสดงออกใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะฮะแต่พอมาทำงานให้กับที่บริษัทเนี่ยทำงานคุณน้ามา
อืมครับ ครับ
20 ปีนะฮะเผอิญลูกค้าส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นทางด้านยุโรป
อื
แล้วก็เอเชียนะซึ่ง
ม
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันก็วัฒนธรรมมันก็จะต่างกัน
ใช่ๆ
มันก็ทำให้ผมจะต้องหยุดคิดแล้วก็ต้องเรียนรู้เพราะตอนแรกทำงานคุณน้าก็รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมเราไม่อย่างนั้นทำไมเราไม่อย่างนี้ทำไมเราไม่พูดไปเลยทำไมเราโอ๊ยต้อง
อา
ผมก็ต้องปรับตัวเยอะฮะแต่
ค่ะ
อืมๆ
ว่าคุณน้าแกก็จะใจเย็นแล้วก็ เนื่องจากว่าแกก็เป็นคุณน้าแกก็จะหวังดีกับเราอยู่แล้วแกต้องให้
อา
ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราอยู่แล้วนี่ก็อยากจะแชร์กับเจนหลังๆด้วยว่า
อา
ค่ะ
ผู้ใหญ่ฮะเขาก็ต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราทีนี้
ครับ
เราก็เอามาปรับใช้ใช่ไหมฮะอย่างคนยุโรปเนี่ยเขาชอบเรื่อง ความอบอุ่นความน่าเชื่อถือการติดต่อ
อืม
การได้รับความไว้วางใจความเชื่อมั่น
อืมๆ
ตรงนี้เราต้องสอดแทรกการติดต่อสื่อสาร
อืม
สำคัญนะฮะ การเอื้ออาทรการ
อา
ยืดหยุ่นซึ่งตรงนี้ผมก็เรียนจากคุณน้านี่แหละฮะแล้วก็ค่อยๆปรับตัว
อืม ครับ
จนมันมาสัก 4-5 ปีมันก็จะมาแมทช์แล้วก็ทำงานกับเขาก็สนุกแล้วลูกค้าก็
อื ม
อืม
happy ซึ่ง ลูกค้าก็อยู่กับเรามา 20-30 ปีก็ยังอยู่เพราะเราก็ใช้วิธีผสมผสานอย่าง
อา
อ
ใช่เหมือนเรียน
นี้แหละฮะ
า
รู้ประสบการณ์จากน้าแดงเรื่องของลูกค้าสัมพันธ์ใช่ไหมครับว่าจะ
ค่ะ
มากเลย
สร้างความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้ายังไงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราจะต้องแคร์มากๆเลยเพราะว่าถ้า
ใช่
ใช่
เรามีลูกค้าแล้วเราก็ต้องแคร์ลูกค้าเหมือนกับเป็นครอบครัว
ถูกต้อง
ใช่ใช่
เรา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็
แล้วอย่างงี้ค่ะสยามศิลาดลเนี่ยโอ้โฮอยู่กันมาตั้ง30-40ปีเราขาย อยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยเราเข้ามาสู่ออนไลน์ยังไงบ้างเพราะว่าเชื่อว่าต้องมีการปรับตัวกันแน่นอนค่ะ
อืม ครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับผม
จริงๆแล้วอยากจะพูดนิดนึงนะฮะสมัยที่20
ครับ
ปีที่แล้วเรื่องเว็บไซต์เข้ามา คนที่มาบอกผมให้ทำเว็บไซต์คนแรกคือใครรู้ไหมคือน้าแดงนะฮะ
อ๋อ <laughs> หัวทันสมัยมาก
จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยแกจะมีคนรู้จักแล้วก็จะบอกว่า เราจะต้องมีเว็บไซต์มีอะไรผมก็มีหน้าที่ไปศึกษาแล้วก็ทำเมื่อ
นะ
20 ปีที่แล้วนี่มันยังไม่ค่อยมีนะครับบริษัทที่มีเว็บไซต์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็เริ่มทำจาก connection ของแกนะฮะแล้วเราก็ เมื่อก่อนเราก็ค่อนข้างจะมั่นนะฮะเราก็ขายหน้าร้านได้เราก็มี
อ
ขาย
ลูกค้าเรา
อืม
ดิ
า
มี
อืม
บขายดี
ออเดอร์โรงแรม
คิดว่าอาจจะไม่ค่อยเท่าไร
ขายจนทำไม่ทัน <laughs> ขายจนทำ
อาครับ
เราก็เปิดเว็บไซต์ไว้แห้งๆอย่างนั้นแหละครับ
ไม่ทัน
ค่ะอืม
แต่พอ ช่วงเศรษฐกิจเริ่มไม่ดีช่วงโควิด เราก็ ต้องให้ความสนใจเรื่อง Instagram เรื่องรูปภาพนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เรื่อง LINE
อืม
อืม
แม้กระทั่ง Shopee เราก็มีนะครับ
อ
ครับ
แต่
า
ต้องเรียนว่าเราก็ยังเริ่มต้น
อาครับ
เราก็ยังต้องฝึกแล้วก็เรียนรู้เดี๋ยวต้องมาขอความรู้จากทางนี้
อืม
นี่ไงเดี๋ยว
ด้วย
อุ๊ย
มาในโครงการมีดี
ต้องแนะนำเรา
มาได้
เราเลย
ด้วย
เลย
สอนไลฟ์
มา
ค่ะ
สด <laughs>
ได้ใช่ไหมคะ
ฟรีเรียนได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยที่ไหนก็ได้
อายุขนาดนี้มาเรียนได้ไหมคะ
ได้ค่ะน้าแดง
โอ๊ยได้อยู่แล้วครับน้าแดงนี่ทันสมัยมากนะครับจะว่า
ได้เลย
เพราะแก
ต้อนรับ
ไปแล้ว
ร่วมสมัยมากฮะแล้วแกก็
เลยค่ะ
<laughs>
เข้าใจ
ครับ
ค่ะ
เปิดกว้างนะฮะแล้ว
เพราะ
ถูก
ก็รับ
ฉะนั้น
ครับ
ฟัง
ตอนนี้สยามศิลาดลเนี่ยก็จะมีขายออนไลน์ทางเฟซบุ๊ก
ด้วย ครับ
ทาง LINE Instagram
ฮะ Instagram แล้วก็
ครับ
Shopee
ครับ
แล้วก็ Shopee ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่
ใช่
พยายามทำอยู่
อ
ครับ
ใช้คำนี้ดีกว่า
า
อา
นะครับ
คิดว่าออนไลน์นี่มันสำคัญยังไงครับผมการขายครับ
เนาะ ค่ะ
น้าแดงครับสำคัญยังไง
พฤติกรรมของคนเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะแม้กระทั่งห้างก็ไม่มีคนเดิน
อืมครับ
อืม
ก็จะมาดูออนไลน์ เ
ค่ะ
ครับ
พราะนั้นถ้าเรายังอยากจะดำรงตลาดของเราอยู่เราก็ต้องปรับตัวเราให้เข้ากับยุคสมัย
ครับ
มันถึงจะไม่ได้ขายดิบขายดีเหมือนแฟชั่นแต่มันก็เป็นช่องทางอันนึงที่จะ
ครับ
ค่ะ
ทำให้เราขายได้ เพราะนั้นเราก็ควรที่จะสนใจ
ครับ
ตัวคุณน้านี่ก็ รู้สึกจะแก่เกินเรียนแต่ก็จะพยายามเรียนและก็จะส่ง ให้รุ่นนี้เรียน
ค่ะ
นะคะแล้วก็นำความรู้มาให้กับ
<laughs>
มาพัฒนา
เรา
อ
ค่ะ
องค์กรนะ
า
ค่ะ
ครับ
ฮะให้พนักงานให้ทีมงาน
พัฒนาองค์กรค่ะพนักงานเขาก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะเพราะนั้นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ยนะคะถ้าทำงานด้วยกันได้เนี่ยเด่นว่ามันเป็นแรง
อืม
เพราะว่าอีกคนหนึ่งมีประสบการณ์
ค่ะ
อีกคนมีเทคโนโลยีและมุมมองสมัยใหม่
ใช่
ค่ะ
เด่นว่า มันเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันได้อะค่ะไปด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
กันได้ค่ะ
ใช่ อันนี้คือ concept ของโครงการเราเลยนะครับ ก็คือว่าเป็นร่วม
ถูกต้อง ใช่
สองวัยนะฮะหรือต่างวัยนะครับมาทำงานร่วมกันนะครับบางคนอย่างที่น้าแดงบอกก็คือมีประสบการณ์มาทั้งชีวิตนะครับว่าจะดีลกับลูกค้ายังไงจะบริหารธุรกิจประกอบการอะไรยังไงนะครับแล้วก็อีก
อา
generation หนึ่งเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของเทคโนโลยีก็เข้ามาเสริมซึ่งกันและกันนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีไม่มีใครแก่เกินเรียนครับก็คือมาเรียนด้วยกันก็ได้นะครับเพราะว่าหลักสูตรต่างๆของเราเนี่ยเราทำไว้เพื่อคนสูงวัยด้วยนะจะได้ง่ายๆนะครับใช้ภาษาง่ายๆตัวหนังสือใหญ่ๆ
ถูกต้องค่ะ ใช่
<laughs> นะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะคะเราคิดมาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นพี่ๆทุกคนเนี่ยมาเรียนกันได้เลยคอมเมนต์มาเยอะมากบอกว่าเป็นลูกค้ามาเป็น10ปี
อา ครับ
โอ้ยดีใจ
ก็มีบอกว่าอุ๊ยมีคนแอบถามน้าแดงบอกว่าน้าแดงอายุเท่าไหร่ทำไมดูทันสมัยมาก
น้าแดง
เราไม่ต้องบอกเราแอบบอกตัวเลขแค่ข้างหน้าก็พอได้ไหมคะนิดหน่อยนิดหน่อยหรือประมาณช่วงไหนดีเราจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมด้วย
เปิดเผยตัวเลขนะ <laughs>
เอาให้ไปบวกหานะดีกว่าเกิดปี2481อะค่ะมันควรจะ
อ่ะ
อ๋อ
อายุเท่าไหร่ล่ะคะไปลบเอาเองไปลบเอาเอง
248 โอ้โฮ
ขับรถไปทำงานเองทุกวัน
<laughs> ไปลบเอาเองค่ะ
คุยไลน์กับผมเรื่องงานทุกวัน
คุยไลน์โอ้ยตาย
อ๋อ
แล้วก็
แล้ว
คือทำงานกับเขาสนุกฮะ
ผมนึกว่า สัก60กว่า
ไม่
อื
ๆ <laughs> ตายแล้ว
อะค่ะเพราะนั้นบางทีก็กระด้ากระดากนะคะ
ม
เวลาไปไหนเนี่ยใครเขาถามยุคเขาจะให้เราไปนั่งข้างหน้าอยู่เรื่อยแล้วบอกเราอยากอยู่ข้างหลังเพราะเราอยากจะรู้อยากจะเรียน
อ
อา
นะคะ
ืม
ครับ
ก็อยากจะชวนผู้เกษียณทุกท่านนะคะ
ครับ
มีชีวิตให้สดชื่น มีชีวิตให้แจ่มใสนะคะ
นี่
แล้วก็ มองไปข้างหน้าค่ะอย่าเอาอายุ มาเป็นสิ่งที่ทำให้เราท้อถอยอย่ามาอ้างคนว่าพอบางทีเราชวนแล้วโอ๊ยแก่แล้ว
อาเป็นข้ออ้าง อา
อ๋อใช
เราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
่ อา
เราอย่าทำตัวเราต้องทำตัวเราให้มีประโยชน์เด่น
ค่ะ
ครับ
ว่านะคะ
อา
อ๋อ
ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนรวมไปถึงคลายข้อสงสัยกันด้วยว่าอุ๊ยทำไมดูวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เลยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะสยามศิลาดลนอกจากมาพูดคุยกับเราแล้วมีผลิตภัณฑ์มาเชยชมกันด้วยหลายๆคนน่าจะเห็นกันแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยรับรองว่าเห็นกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ อา สวยมากเลยนะครับ
สวยมาก
แต่จริงๆแล้วเรามี
โชว์หน่อย
ของรางวัลด้วยนะครับจากสยามศิลาดลนะครับซึ่งก็ได้นำมาในวันนี้นะครับจริงๆแล้วโอ้โฮสวยมากเลยเป็นเอกลักษณ์ของสยามศิลาดล
ใช่แล้ว
เราต้องบอกว่าเป็น
มีตรา
green product นะฮะ green ไม่ได้เป็นสีเขียวนะฮะคือเราจะ
อา อา
non chemical นะครับ
อ
เราก็
ครับ
า
จะเป็นดินดำน้ำเคลือบธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
ใช้กระบวนการ เผา reduction นะฮะ แล้วก็ให้ได้เกิดสีตามธรรมชาติ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
มีคนบอกว่าน้าแดงร่วมสมัยมากนะคะหลายๆคนนี่น่าจะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ <laughs>
ดูจบเนี่ยจะต้องไปเป็นแฟนคลับน้าแดงพี่ปอนต่ออีกแน่เลยนะคะอ่ะนอกจากจะมาโชว์สินค้ากันแล้ววันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะพี่ปอน
ครับ
ก็วันนี้ก็จะมีของชำร่วยเล็กๆน้อยๆนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็จะต้องตั้งคำถามเหรอครับ หรือว่า
ใช่
นิดหน่อยนิดหน่อยเล่นเกมสนุกสนุกนะคะเดี๋ยวเราจะให้สยามศิลาดลค่ะถามคำถามแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลุ้นรางวัลนะคะก็คือคอมเมนต์มาไว้ได้เลยเดี๋ยวจบไลฟ์เนี่ยเราจะมีแอดมินเลือกคำตอบตามลำดับแล้วติดต่อกลับไปนะคะแจกเป็นแก้วมักนะคะพี่ปอน
อา ครับผม นี่อันนี้เลย
ให้อาจารย์ต้อมโชว์นิดนึงค่ะแจก5รางวัลด้วยกันค่ะพี่ปอนขอคำถามง่ายๆง่ายๆเบาๆถามได้เลยค่ะแจก5แก้วค่ะ
ครับผม 5รางวัลครับผม โอเค
ครับงั้นก็เอาคำถามเดียวแล้วก็ตอบเข้ามาแล้วกัน
ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราก็คุยกันในเรื่องของการทำงานต่าง generation แล้วก็
ค่ะ
เราจะต้องปรับตัวยังไง เอาคำถามเกี่ยวกับออนไลน์แล้วกันนะฮะก็
ครับ
ค่ะ
อยากจะให้ทายกันว่ามีช่องทางไหน ที่สยามชลดลได้ขายออนไลน์บ้าง นอกจาก
ค่ะ
Facebook นอกจาก LINE แอดแล้วก็นอกจาก
Instagram
Instagram
อ
มีอีกหนึ่งช่องทาง
มีอีกหนึ่งช่องทางมีอีกหนึ่ง
เมื่อกี้พูดไปแล้วนะ
อ
แพลตฟอร์ม
ครับ
า
ที่เราพูดไปแล้วไม่บอกกันละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนรู้คำตอบค่ะสามารถพิมพ์คอมเมนต์
พิมพ์เข้ามาได้เลยครับผม
พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย
มาใต้ไลฟ์นี่เลยนะครับผมพิมพ์เข้ามา
ใต้ไลฟ์ได้เลยค่ะ แล้วก็ 5 ท่านแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมีแอดมินติดต่อหลังบ้าน
ครับ
ไปแจกรางวัล เดี๋ยวจัดส่งให้ที่บ้านก็จะได้เป็นแก้วมักจากสยามศิลาดล ไว้ทานกาแฟยามเช้
สวยงาม
เข้าไมโค
อ
า
รเวฟได้นะครับ
า
เครื่องล้างจานก็ได้ผ่าน
โอ้สุดยอด
เลิศ
มาตรฐานญี่ปุ่นทุกตัวครับ ใช้ได้หมด
ดีดีเยี่ยมมากเลย
เลิศแต่ถ้าเกิดว่าชอบไปตามซื้อที่ไหนดีคะ
ตามเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็เฟซบุ๊ก
<laughs>
สยามศิลาดลนะครับ
<laughs>
ครับ
Instagram ได้ LINE แอด Shopee ก็มีนะครับ
ก็ตามได้ทุกช่องทาง
สุดยอดมาก
โทรไปหาได้เลยครับ จะมีน้องๆ
ครับ
พยายามให้ความช่วยเหลือนะครับ เราก็ยังต้องเรียนรู้อยู่นะฮะเรื่อง
เยี่ยมมากเลย
ค่ะ
ออนไลน์ฝากด้วย
ครับ
อุ๊ยแอบเห็นเริ่มมีคำตอบมาแล้วนะคะเดี๋ยวเฉลยยังไม่ต้องเฉลยดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวเฉลยเดี๋ยวจะมีคนแอบตอบเยอะกว่าเดิมนะคะ
อา <laughs>
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บรายชื่อนะคะ ในตอนท้ายรายการเนาะ เดี๋ยวตอบทิ้งไว้กันก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า
ครับ
อย่างที่บอกว่ากิจกรรมในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเราไม่ได้มีแค่มาพูดคุยกับสยามศิลาดล
ครับ
เรายังมี list ต่อไปเรียกว่าแน่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับ
น้าแดงและพี่กรณ์มากๆที่มา
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ร่วม
ครับ
ยินดี
แชร์
ขอบคุณจ้า
ค่ะด้วยความ
ได้แรงบันดาล
ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่
ใจเยอะมากครับ
สนุกม
ะค่ะ
ผม
ากเนาะคุณผู้ชมของเราก็บอกว่าสนุกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ
ครับ